นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบบัดนี้นะครับทุกคนที่ได้อ่านจดหมายของแม่ทัพเวยสู้ยานนั้นต่างก็ตกตะลึงกับข้อความที่อยู่ในกระดาษแผ่นนั้นตวนมู่เซิงนั้นขมวดคิ้วและพูดขึ้นในทันทีว่าข้ารู้สึกประหลาดใจจริงที่เจ้านั้นชายผู้มีความตั้งใจสูงส่งคิดที่จะทำอะไรแบบนั้นถ้าหากเป็นคนอื่นๆต้องการที่จะมาขอขมาโทษข้าคงจะไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไรแต่เหวยสู้หยานคนนี้เป็นถึงแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ผู้คุมกองทัพหลวงทั้งทั้งสามกองทัพเอาไว้เขาคนนี้นั้นจะยอมก้มหัวขอขมาจินจิงซานง่ายๆงั้นเหรอหมิงซื่ออินก็พูดขึ้นเช่นกันใช่แล้วความปรารถนาอันสูงสุดของศิษย์น้องเย่เทียนซินคือการทิ่มแทงหัวใจของผู้เป็นศัตรูด้วยมือของนางเองเอาล่ะหยุดพูดไร้สาระได้แล้วตวนมู่เซิงรีบชิงขัดคำพูดของอาหมิงซื่ออินก่อนหมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบปิดปากตัวเองในทันทีลู่โจไม่ได้คิดอะไรนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า ถ้าหากนางยังโชคดีมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้นล่ะนะเมื่อลู่โจพูดจบนะครับกลับมาที่ห้องลับของตัวเองในทันทีลู่โจเข้าไปในห้องลับนะครับเขาก็ได้เปิดเมนูระบบในทันทีติงชื่อลู่โจเผ่ามนุษย์พลังวรยุทธ์ขั้นมหาราชครูแต้มบุญ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสิบสอง ร่างอวตาร อวตารปัญจปัญญาแห่งการเกิดใหม่ อายุไขที่เหลือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง วัน การ์ดที่มีการ์ดโจมตีของเพชฌฆาตหนึ่งใบการ์ดป้องกันไร้ที่ติสองใบการ์ดประกันชีวิตเจ็ดใบกรงผนึกกักขังสี่ใบเครื่องรางการขัดเกลาสองใบการ์ดระเบิดสุดยอดพลังของจีเทียนเต้าหนึ่งใบ วิซาร์ พักผ่อนบีเอียนสานะปกติ อาวุธอาวุธนิรนาม บ่วงแห่งรักเจ้าของเดิมเย่เทียนซินกระบี่ตัดชีวา สายสะพายแห่งนิพพานถุงมือนักสู้เคล็ดวิชา เคล็ดอักษรสวรรค์หลังจากสังเกตเห็นแต้มบุญนะครับลู่โจที่ได้รับชัยชนะจากการต่อสู้กับเหล่าสิบคนส่งมาเขากลับไม่ได้แต้มบุญมากมายเท่าที่ควรการที่ไม่ได้รับแต้มบุญมากพอนั้นถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของเขาเฮ้อ ข้ามีความโชคดีอยู่แปดแต้มลู่โจได้คุ้นคิดนะครับก่อนที่จะตัดสินใจเลือกที่จะจับฉลากนำโชคติงติงติง ค่าความโชคดีสามครั้งใช่แล้วครับเกลือ ลู่โจในตอนนี้นะครับสัมผัสได้จากการจับฉลากนำโชคเนื่องจากเขาคงจะไม่ได้รางวัลแน่ถ้าหากตัวเองยังคงตามตามอำเภอใจแบบนี้ถ้าหากตัวเขาอยู่ในอารมณ์ที่มั่นใจมากกว่านี้คงจะ ค่อยลองกลับมาหยิบฉลากอีกครั้ง ในเวลานี้ถ้าหากตัวเขาจับฉลากต่อไปแล้วไม่ได้รางวัลใหญ่ขึ้นมา ตัวเขาก็จะยิ่งอารมณ์ไม่ดีกว่าเดิม เฮ้อ เก็บแต้มบุญที่เหลือไว้ซื้อการ์ด วิเศษอื่นๆดีกว่า และถ้าหากมีคะแนนมากกว่านี้ค่อยซื้อร่างอวตารใหม่ พลังร่างอวตารสัตตะดวงดาวแห่งวิญญาณ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มบุญ ลู่โจตรวจสอบราคาของร่างอวตารต่อไปนะครับในหน้าร้านค้าในตอนนั้นเอง ตัวเองก็ได้นึกถึงยู่จง ต้วนหยานหง วูเฉิง หรือแม้แต่ผู้ฝึกยุทธชุดแดงทั้งหมดนะครับ บางทีถ้าหากตัวเขาได้รับแต้มบุญจากคนกลุ่มนั้นคงจะมากพอที่จะซื้อร่างอวตารใหม่ไปได้แล้ว ลู่โจได้แต่ชายหัวนะครับก่อนที่จะใช้ความคิดต่อไป ไม่มีใครรู้เลยว่าในอนาคตนั้น ตัวเขาหากจับฉลากนำโชคในครั้งนี้ จะได้รับผลจากการจับฉลากมาเป็นเช่นไร มันนั้นสามารถออกได้ทุกหน้า เฮ้อ เคล็ดอักษรสวรรค์ ลู่โจไม่รอช้านะครับ เริ่มทำสมาธิจากนั้นก็อ่านเคล็ดอักษรสวรรค์ เนื่องจากตอนที่เขาอยู่บนรถม้าล่องเมฆาในตอนนั้น พลังพิเศษของเคล็ดอักษรสวรรค์ได้ช่วยได้ช่วยให้ตัวเขาสามารถคลายเวทมนต์คาถาแห่งมนต์สะกดให้กับฟานซุยเหวินได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้นั้นเป็นอะไรที่ลู่โจจะต้องพึ่งพาเป็นอย่างมาก สองวันผ่านไปนะครับ ในที่สุดพระเอกของเราก็ได้ลืมตาขึ้นมาจากการทำสมาธิ เขาจำไม่ได้ แล้วว่ากี่ครั้งที่พยายามทำความเข้าใจเคล็ดอักษรสวรรค์แต่ถึงแบบนั้น ตัวเขาก็ไม่มีทางเลยที่จะเข้าใจความหมายของมันทั้งหมดได้ แต่ไม่ว่าจะต้องทำยังไง หรือจะต้องอ่านมันอีกสักกี่รอบ รูโจก็ไม่ได้รู้สึกที่จะไม่อยากอ่านมันตราบใดที่ตัวเขาสามารถรับพลังพิเศษมาได้ ความน่าเบื่อของมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเลยกับลู่โจหยวนเอ๋อได้รีบวิ่งมาอย่างร้อนรนนะครับ และพูดขึ้น ท่านอาจารย์ แม่ทัพเหวยสู้หยานมาถึงแล้ว น้ำเสียงของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจนะครับหยวนเอ๋อไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่คนนั้นจะมาด้วย มาที่นี่ด้วยตัวเอง พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็ได้พูดขึ้น เฮ้อ เจ้านั่นนะไม่ใช่คนโง่ ข้าไม่คิดว่าเจ้านั่นจะมาที่นี่โดยไม่เตรียมการอะไรมาหรอกนะ เออ เจ้านั่นไม่กลัวท่านอาจารย์จะจัดการตัวเขาเลยอย่างนั้นเหรอ หยวนเอ๋อได้เกาหัวเล็กน้อย หยวนเอ๋อตัวน้อยนะครับ ก็ไม่ใช่คนโง่งมเช่นกัน การมาเยี่ยมเยียนจินจิงซานนั้นไม่ต่างอะไรจากการเอาชีวิตมาทิ้ง มีเพียงแค่ไม่กี่คนนะครับ ที่กล้ามารุนหาที่ตายถึงที่นี่ ลู่โจยังคงนิ่งเงียบนะครับ เขายังคงนั่งอยู่ในห้องโถงใหญ่ก่อนที่จะมองไปที่ด้านนอกอย่างสบายๆ ในตอนนี้ ตัวเขาไม่คิดเลยว่าเวยสู้ยานนั้นจะมาที่นี่เพื่ออะไรกัน แต่ถึงแบบนั้น เมื่อตัวเขามาถึงเรื่องทุกอย่างก็จะถูกเฉลยเอง และเรื่องที่เปล่าประโยชน์ และเป็นเรื่องที่เปล่าประโยชน์ถ้าหากจะคาดเดาแบบนี้อีกต่อไป หมิงซืออินตวนมูเซิงและคนอื่นๆใช้เวลาไม่มากนักนะครับ ก็มาถึงห้องโถงเพื่อ standby รอแล้วเช่นกัน มีทหารที่สวมใส่ชุดแตกต่างกันสองชุดนะครับติดตามเหวยซู่หยานมาอย่างใกล้ชิดทหารทั้งหมดล้วนแล้วแต่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีพวกเขาได้เดินอย่างพร้อมเพรียงกันจนมาถึงห้องโถงใหญ่ เหวยซู่หยานคนนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นที่มือของเขานะครับมีกระบี่ติดประดับตกแต่งอยู่แม่ทัพคนนี้สวมใส่ชุดเกราะสีดำที่ดูหนักส่วนด้านหลังของเขาถูกปกคลุมไปด้วยผ้าคลุมสีแดงสายตาของเหวยซู่หยานนั้นเปล่งประกายและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่เขาคนนี้นั้นจะมาที่นี่จินถิงซานโดยไร้ซึ่งความหวาดกลัวและทุกๆย่างก้าวที่เหวยซู่หยานก้าวมานั้นไม่เร็วไม่ช้าเกินไปเขานั้นก้าวเดินอย่างมั่นคงและมีพลังเหล่าสาวกจินถิงซานเมื่อเห็นแบบนั้นถึงกับต้องตกใจท้ายสุดแล้ว ส่วนมากที่มาถึงยังจินถิงซานนะครับผู้คนมักแต่อยู่ไม่สุขบางคนก็มองไปรอบๆบางคนก็หวาดกลัวบางคนก็ถึงกับต้องเหงื่อแตกหรือแม้กระทั่งล่าสุดนะครับฟานซุยเหวินที่อาจจะดูดีที่สุดผู้ที่เป็นผู้นำของเหล่าอัศวินดำเองยังไงก็ตามเมื่อมาถึงที่นี่ความน่าเกรงขามของเขาก็ลดน้อยลงแต่ถึงแบบนั้นเหวยซูหยานกลับไม่เป็นอะไรเลยสิ่งนี้พิสูจน์อย่างดีว่าแม่ทัพหลวงคนนี้นะครับมีจิตใจที่ <coughs> มีจิตใจที่แข็งแกร่งแค่ไหน ยิ่งสุขุมและเยือกเย็นมากเท่าไหร่เหวยซูหยานคนนี้จึงดูพิเศษมากขึ้นอย่างมากเลย แม่ทัพเหวยนี่เป็นการมาที่ฉลาดมากหมิงซืออินพูดขึ้นในทันที บอกความจริงมาซะเจ้ามาที่นี่มายังจินถิงซานแห่งนี้เพื่อที่จะมาขอขมาพวกเราหรือหรือคิดจะทำไอคิดจะทำอะไรกันแน่ สำหรับเจ้านะ ข้าคิดว่าควรจะให้พวกเราจินถิงซานบุกไปโจมตีก่อนมันน่าจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบกว่านะ เหวยซู่หยานนะครับไม่ได้เปลี่ยนสีหน้าไปแม้แต่นิดเดียวตัวเขาได้ฟังแบบนั้นตอบกลับมาเฮ้อลูกผู้ชายตัวจริงแต่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำข้าน่ะได้ทำผิดไปแล้วเพราะงั้นข้าเลยตัดสินใจมาที่นี่เพื่อแบกรับผลกรรมเอ๋เจ้าพูดเหมือนกับใครสักคนที่ข้านั้นเคยรู้จักเลย ถ้าจะให้พูดตามตรงนะดูเหมือนจากคนที่มาจากฝ่ายธรรมะนะเจ้านะมาจากสำนักไหนกันแน่หมิงซื่ออินได้ถามขึ้น ไม่ข้าไม่เคยร่วมสำนักไหน เอ๋ไม่จำเป็นทำต้องทำให้ตัวเองดูสูงส่งหรอกนะเจ้ามาที่นี่เพื่อมาขอขมาเจ้านะควรเลิกทำตัวยิงยโสได้แล้ว ขอขอบคุณสำหรับความคิดเห็นท่านหมิงซื่ออิน ลู่โจได้มองไปที่เหวยซู่หยานก่อนที่จะลูบเข่าตัวเองนะครับ เหวยซู่หยานเข้ามาถึงห้องโถงใหญ่เขาก็ได้คุกเข่าลงก่อนที่จะคารวะลู่โจเหวยซู่หยานอ่าเหวยซู่หยานนั้นได้ทำความเคารพอย่างไม่ลังเลในตอนนั้นนะครับ หลังจากที่ตัวเขาคุกเข่าจัวอี้คารวะมันนั้นทำให้ทุกคนรู้สึกได้เลยว่ามันดูจริงจังอย่างมาก ทหารหลายคนนะครับยี่สิบตายี่สิบคนที่ตามมาก็คุกเข่าลงตามเช่นกัน พวกเขานั้นเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงกันราวกับว่าฝึกฝนมาเป็นอย่างดีหมิงซื่ออินและตวนมูเซิงได้เห็นแบบนั้นด้วยตาตัวเองถึงกับต้องประหงะชายที่มีเกียรติยศอันสูงส่งแม่ทัพเหวยสู้หยานผู้ยิ่งใหญ่นั้นกลับกลับกล้าทำแบบนี้ได้นี่มันไม่แปลกเกินไปงั้นเหรอในความคิดของหมิงซื่ออินแล้วนะครับแม่ทัพเหวยสู้หยานนั้นจะต้องไม่ทำแบบนี้แน่แม้ว่าเขาจะเอาชนะศัตรูไม่ได้แต่ถึงแบบนั้นเขาควรจะหนีสิเหตุใดกันเขาจึงยอมจำนนแบบนี้นะไม่มีใครคาดคิดว่าเหวยสู้หยานจะทำตัวแบบนี้นี่แสดงให้เห็นว่าทำไมชายคนนี้ถึงสมควรกลายเป็นแม่ทัพหลวงที่บัญชาการกองทัพใหญ่ถึงสามกองทัพได้แต่ช่างน่าเสียดายที่ข้านั้นได้ทำให้อาจารย์ แต่ช่างน่าเสียดายที่เขานั้นได้ทำทำให้อาจารย์ขุ่นเคืองและนอกจากนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารเครือญาติของศิษย์น้องเย่เทียนซินบาปนี้นะมันไม่ใช่อะไรที่จะสามารถให้อภัยได้หรอกนะ คนบาปเหวยสู้หยานคนนี้มาที่นี่เพื่อชดใช้บาปแล้วเฮ้ อะไรกัน ในเวลานี้นะครับท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนพระเอกก็ได้พูดออกมาเบาๆเหวยสู้หยานเหวยสู้หยานก็เงยหน้าขึ้นนะครับจ้องมองไปที่ลู่โจตรงๆตัวเขาก็ได้ประสานมือก่อนที่จะพูดเหวยสู้หยานคนบาปคนนี้มาเพื่อชดใช้กรรมตามสัญญาเหวยสู้หยานได้พูดซ้ำออกมาอย่างเด็ดขาดและโผงผางเหวยสู้หยานคนนี้เป็นคนบาปและมาที่นี่เพื่อชดใช้บาปตามที่สัญญานอกเหนือจากลู่โจแล้วนะครับทุกคนที่อยู่ในห้องโถงต่างกัน ต่างก็พูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นยอมรับผิดแต่โดยดีอย่างนั้นเหรอเจ้านี่ไม่แม้แต่อ้อนวอนขอความเมตตานี่มันไม่สมเหตุสมผลจริงๆการที่เหวยสู้หยานนะครับยอมอดทนมาถึงที่นี่มันเป็นเหมือนกับกับดักที่เราลูกหลานของสิบคนทรงได้ทำขึ้นใหม่นะตอนนี้คำถามเกิดขึ้นมากมายในตัวของเราลูกศิษย์ของพระเอกนะครับลู่โจในตอนนั้นเองกลับพูดขึ้นและก็ได้ก้าวเดินลงบันไดอย่างช้าๆก่อนที่จะเอามือไขว้หลังหมิงซื่ออินในตอนนี้ชิงพูดมาเสียก่อนท่านอาจารย์ขอให้ศิษย์ได้พูดอะไรก่อนเถอะว่ามา ศิษย์มีวางศิษย์คิดว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องหมิงซื่ออินนะครับพูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้ม ยวนเอ๋อนะครับก็ไม่ไว้ใจเช่นกันใช่แล้วศิษย์เองว่าเจ้านี่จะต้องวางแผนอะไรมาแน่ลู่โจหยุดเดินกลางคันนะครับก่อนที่จะพูดขึ้นแล้วเจ้าต้องการอะไรหมิงซื่ออินโค้งคำนักนะครับก่อนที่จะเดินไปหาเหวยสู้หยานเหวยสู้หยานเจ้าน่ะอาจหาญมากนะที่มาถึงที่นี่เหวยสู้หยานได้ยินแบบนั้นนะครับได้ถามกลับข้าไม่ค่อยหมายข้าไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำพูดที่ท่านพูดสักเท่าไหร่เอาล่ะพอได้แล้วข้ารู้ว่าแผนการของเจ้าทั้งหมด แผนการของเจ้าน่ะมันน่าเบื่อเต็มที่มันคือลูกไม้เดิมๆหมิงซื่ออินส่ายหัวเอ๋ข้าไม่เข้าใจจริงๆว่าท่านหมิงซื่ออินนั้นพูดถึงอะไรกันท่าทางของเหวยสู้หยานนั้นนะครับแตกต่างกับตอนที่เขามาถึงที่นี่อย่างเห็นได้ชัด เฮ้อข้าไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าท่านหมิงซื่ออินพูดถึงอะไรกัน เจไร้สาระเจ้าน่ะเป็นถึงแม่ทัพหลวงผู้คุมกองทหารทั้งสามกองทัพเอาไว้เป็นถึงชายผู้คุมอำนาจทหารสูงสุดเจ้าน่ะมาที่นี่เพื่อที่จะไถ่บาปงั้นเหรอ หลังจากพูดจบนะครับหมิงซื่ออินก็ได้หัวเราะออกมาชุดใหญ่เหวยซุ้หยานนะครับส่ายหัวก่อนที่จะถอนหายใจออกมาเฮ้อทุกวันนี้ข้านั้นกินนอนลำบากขึ้นทุกวันข้าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาโดยตลอดสิ่งนี้ทำให้ข้ากังวลอยู่ทุกคืนข้าน่ะไม่อาจฝืนขัดมันได้อีกต่อไปเรื่องหมู่บ้านปลามังกรสวรรค์น่ะเป็นความผิดข้าเพียงแค่คนเดียวข้าจะต้องแบกรับกรรมจากการกระทำของตัวเองจินติงซาน จะทรมานหรือเอาชีวิตข้าก็แล้วแต่เลยหมิงซื่ออินถึงกับปังงะกันเลยทีเดียวนะครับเจ้านี่ทำเป็นพูดดีเขาพยายามที่จะทำให้ข้าไขว้เขวอย่างนั้นเหรอยิ่งไปกว่านั้นนะครับความตั้งใจของเจ้านี่ดูแน่วแน่มากอีกด้วย เจ้าไม่คิดจะขอความเมตตาอย่างนั้นเหรอ เออข้าไม่มีสิทธิ์จะขอความเมตตาหรอกนะตั้งแต่ข้ามาที่นี่ข้าก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการมีชูเรื่องของการมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วล่ะแต่ไม่ว่ายังไงข้ามีคำขอที่จะขอท่านหนึ่งข้อเจ้าจะขออะไรกันช่วยจบชีวิตของข้าด้วยก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้อือหือ จอมพลแห่ง เอ่อราชวงศ์นะครับจอมพลแห่งอาณาจักรผู้ที่คุมกองทัพใหญ่ถึงสามกองทัพมาที่นี่เพื่อขอขมาโทษและ มาเพื่อขอให้ตัวเองนั้น ถูกสังหารโดยเงื้อมมือของจินถิงซานมันนั้นค่อนข้างที่จะมีอะไรแปลกๆนะครับเดี๋ยวในตอนหน้าเราก็ต้องมาหาคำตอบแล้วเขานั้นจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วยอมให้ ลู่โจรวมไปถึงเย่เทียนซินและคนอื่นๆลงโทษง่ายๆแบบนี้เลยสิ่งนี้นั้นมันดูมีพิรุธเป็นอย่างมากมาดูกันนะครับว่าหมิงซื่ออินและลู่โจนั้นจะสามารถหาคำตอบได้ในคลิปหน้าหรือไม่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้อ่าหนึ่งหกหนึ่ง อ่าโทษทีครับหนึ่งหกศูนย์มันจะสั้นหน่อยนะครับก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ